ค่ะ หนูหนู ชื่อจริงหนูชื่อเด็กหญิงปวนิสา
ไม่ไม่มีคำว่าจริง
พละขันธ์ชื่อเล่นชื่อน้องเอย่าค่ะ วันนี้ จะมาฟังเพลงใสว่าสีบาทิ้งกัน รับ รับชมได้เลยค่ะ ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่เธอมีแต่ขี่ไงแล้วจังไหนคือมาเป็นง่ายตั้ง สิบสี่ห้างหรือสามสี่ห้านี่จับมือกันอย่างว่าสั้นว่าหัวใจสวอยน้องมาหูสบ่สิว่าหาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันละกัน ใส่ว่าสิฮักแท้กันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
เราเอาเธอ
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน น้ำตาทั้งลงยาวยาวยอมผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนสิก็คิดต่อไปบ่สิหาเสเทสะเลเตดองงิวไหลกินหองเฮ็ดจังใดหัวใจมาพร้อมที่ต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลีให้ซาโดตายมือนี้ให้คนที่ลืมสัญญา ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันละกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ไม่ไม่ใช่
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันละไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ เฮา ใส่ว่าสิบ่ทิมกันโอ้โห โอ้ แต่ไม่จอยมาหัวขึ้นมา โอ้โห ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันละกัน
ใจว่าสิว่า
ใส่ว่าสิฮักแท้กันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ใจ พระพุทธ
ใส่ว่าสิบ่ทิมกั
เจ้า ไอ้สอง สอง
น
ใจสัต
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ตายเลยกดไลค์